ยืนอยู่ก่อน ขอโทษพี่น้องข้อสำคัญฉันลืมไป ข้อที่หนึ่งร้องพระอันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ตอนที่คุณแม่มาเชื่อใหม่ๆหลังจากเชื่อใหม่ๆสองเดือนปั๊บซาตานมันก็เล่นงานไม่หยุดนะฮะทำให้คุณแม่อยู่ดีๆเนี่ยท้องขึ้นมาใหญ่มากเลยดูดี ช่วงนั้นที่หกสิบปีหกสิบกว่าปีก่อนเนี่ยไม่มีใครสอนฉันคืออะไร คุกเข่าลงไปคุณแม่นอนอยู่คุกเข่าลงไปขอพระองค์เมตตาขอพระองค์เมตตาสามชั่วโมง ขอความเมตตานี่ถึงทำให้คือร้องเพลงถึงความหมายลึกซึ้ง ขอความเมตตาจากพระเจ้าสามชั่วโมงเต็มๆขอ น้องสาวยุพา แขนคนแก่เขาว่าถือไม้เท้าฟาดลงไปในท้องแม่ เออขึ้นมาหายเลย นี่คือการอัศจรรย์นี่คือเป็นพยานครั้งแรกในชีวิตหกสิบสองปีที่ฉันมีขึ้นมาวันนี้ พระเจ้าจะนำยังไงฉันจะเชื่อพระเจ้านำฉันไม่ใช่ขึ้นสเปะสปะ และนี่คือโอกาสที่จะขอบคุณพระเจ้าก็ถึงเวลาแล้วที่จะเราจริงๆคุณไม่เคยขอบคุณพระเจ้าสักครั้งหนึ่งมีวันนี้ที่ขึ้นมาขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณน้องอาจด้วยบอกน้องอาจ นักร้องนี่เขาไม่ใช่นักร้องคุณห้ามเล่นน้องดนตรีนำพวกเราคุณตามหลังพวกเรา เสร็จแล้วขอบคุณพระเจ้าน้องอาจนะโอ้เอาล่ะเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มพระพรด้วยค่ะ โอ้โห